เอาเอาเก้าอี้ขึ้นนี่ลูก เออเอาเก้าอี้ใส่เลย ใส่เป็นไหม อ้าว โอเคยังโอ้ทำไมใส่เป็น โอเค โอเค ลุย ถึงแล้วครับ <laughs> อ้าวป้าอุ้ม เอาเดินเลย จึ๊บ อ้าว ขึ้นเลยลูก ขึ้นเลย อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวพาไปไหว้พระ โอ้ พระองค์ใหญ่ พระองค์ใหญ่เลย โอ้ย เสียงอะไรเนาะ ไอ้สนามเด็กเล่นไหมลูก ด้านนู้นก็มี เอาไหว้พระก่อนลูก ไหว้พระก่อน ไหว้พระหนู ไหว้พระ พระองค์ใหญ่ลูก จ้าก่อน จ้า จ้า สวัสดีครับก่อน สวัสดีพระองค์ใหญ่ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า สนามเด็กเล่นก็ได้ลูก ไป เดินด้านนู้น เอาด้านไหนลูก ถึงแล้ว สนามเด็กเล่น เล่นด้านไหนดี ฮะ เล่นด้านไหนดี เอาข้ามไปดีนะลูก ข้ามได้ไหม ข้ามได้ไหม เอาเข้าไปเลย ไม่ใช่ นู่น ไปเลย ขึ้นเลย ได้ไหม เอาลองขึ้นเองดิ ป๊าป๊าไม่จับให้นะ ลองขึ้นได้ไหม จับดีๆ จับดีๆ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ดีกว่านะ ลอตโต้ ลอตโต้ไปไหนแล้ว อ่าเดินลูกเดิน อ้าววิ่งเลย โอ้อยากเล่นมากเลยว่ะ ระวังนะลูก ระวังดูด้วย ดูด้วย อันขึ้นตัวนั้นไหมน่ะ ขึ้นโยกเยกไหม ไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ ไม่เป็นไร เอาจากการเลยลุยเองดูสิ อ่าขึ้นเองดูสิลูก อ่าลองขึ้นดู จับแน่นๆนะลูกนะ จับแน่นๆ อ่าจับแน่นๆลูก โอเค จับสองมือแล้วเดินมาด้านนี้นะ สไลด์ลงมานะลูกนะ อ้าว พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วปล่อยตัวลงมาเลย โอ้ย <laughs> เก่งจังเลย ลองอันใหม่บ่ อัน อันไหนลูก เอาเลือกสิ ขึ้นได้เหมือนกันไหม อ่า เหมือนกันเลยกับตัวนั้นแหละ เอาลองขึ้นดู มันก็เหมือนกันแต่มันคนละด้านกันเฉยๆลูก จับแน่นๆนะสองมือ มันมีน้ำลูก ออโต้มีน้ำตรงนี้ stop เลย กลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิม ขึ้นอันใหม่ลูก มีน้ำ นี่ไงน้ำ น้ำ กลับไปที่เดิมลูก ลงแล้วมาเอามาเอาตัวนี้ ไป ไปลงบันไดที่เดิม ไปลงไปเลย มีน้ำลูก โอเค อ่า รู้เรื่องแล้ว ลอตโต้เริ่มโตแล้วลูก จับแน่นๆสองมือนะ
มีน้ำ
ครับมันมีน้ำลูกเล่นตัวเดิมก็ได้มันเหมือนกัน มันสไลด์เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้อ่ะเดินไปดูสิ ดูไหม
ตรงนี้
อ่าตัวนั้นก็ได้ลูกไป ใส่รองเท้าดีๆลูก ถูกข้างไหมครับเนี่ยไหนป้าดูสิ ไม่ถูกข้างเปลี่ยนเลยเปลี่ยนด้าน เปลี่ยนด้านเลยครับไม่ถูกข้างแล้วครับ อ้าวใส่ด้านไหนจำได้ไหม
ไม่ไหม
ไม่ถูกนั่นน่ะไม่ถูกลูกเอาข้างนี้มา โอเคครับนั่นแหละถูกต้องแล้ว
นั่งนึง เอ็ดนั่งนึง
ในด้านนี้ลูกด้านนี้ปะนู่นนู่นแบบว่าพาไปขี่ชิงช้าสวรรค์ let's go หนึ่งสองสามอายุ อายุ อายุ
ดัง แล้วไป
ด้านนู้นครับนู่นมันเป็นชิงช้าเลยลูกกับป้านั่งได้ด้วย นี่ไงนี่ไงเอาขึ้นเลยครับผู้โดยสารขึ้นเลยผู้โดยสารขึ้นเลยครับ ผู้โดยสารขึ้นนี่เลยครับ เอาโต้ดู เอาโต้หมาหมามาเร็ว เอาผู้โดยสารขึ้นเลยครับ ผู้โดยสารขึ้นเลยครับขึ้นเลย ขึ้นข้างหน้าได้ไหมครับหรือขึ้นข้างหลัง อ้าวนั่งดีๆนะ โอเคนั่งดียังเอาขาขึ้นดีๆ
ไม่ได้
ไปเลยไหม นั่งหน้านั่งหน้าแล้วโต้นั่งหน้า พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะ ไปเลยเอาตัวหันหน้ามาหน่อยอ้าดิ่งไปเลยกระดือกระดือ กระดือ ไปเลยโย่ โย่
ไปที่เพียง
เออเดี๋ยวป้าไปอ้าวโย่โย่ก่อนโย่
เดินเดิน
กลับบ้านแล้วไปเลยไปทางไหนรถอยู่ไหนลูก
รถอยู่นะ
รถอยู่นั่นอ้าวไปเดิน ได้เวลากลับบ้านแล้ว อ่าเดินไปที่รถเลยลูก